เอาละครับผมอยู่กับผมนะครับเสมอจี นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะทำการสอนตัดต่อนะครับด้วยท่าใหม่เนาะที่เขานิยมกันใน TikTok มากเลยนะตอนนี้สำหรับคนที่ทำไม่เป็นเนาะผมก็จะมาสอนนะครับในวันนี้นะครับผม ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ให้เพื่อนๆนะครับทำการไปแต่งตัวไก่มาเนาะแล้วก็ให้กดเข้าที่คอลเลคชันเลยครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกไปที่ท่าน้องหมาเนาะ ก็จะเป็นท่านี้เลยเนาะ อาจจะเป็นท่านี้แล้วครับ ให้เพื่อนนะครับทำการ กดอัดหน้าจอแล้วก็กดให้มันเต้นเนาะจนกว่าจะจบเนาะเอาใหม่ หลังจะจบใช่ไหมครับให้เพื่อนนะครับทำการกดไปเปลี่ยนชุดเนาะไปเปลี่ยนชุดมาเนาะแบบเท่ๆเลย ผมจะทำการใส่คาบุกิแล้วกัน เนาะ แบบเท่ๆเลย ให้มันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวหน่อย หลังจากที่เปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหมครับให้เพื่อนๆนะทำการของเข้าคอลเลคชันเหมือนเดิม เนาะ แล้วก็ให้กดใช้ท่าหมาเหมือนเดิมนะครับผม นี่ใช่ไหม จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการกด บันทึกวิดีโอเลยเนาะที่เราได้อัดหน้าจอไว้เนาะแล้วไปสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลย เอาละครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับผมจะเป็นการที่เราจะไปเอาบันทึกเสียงของวิดีโอต้นฉบับมาเนาะแต่ผมจะให้ลิงก์ไปข้างล่างนะผมเพื่อทำการกดเข้ามาที่ลิงก์ข้างล่างเนาะแล้วก็กดแชร์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดบันทึกวิดีโอไปเลยเนาะ ครับผม ก็จะได้คลิปมาแล้วเนาะแล้วก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลย เอาละผมหลังจากเพื่อนๆนะครับได้ทำการไปทำการอัดคลิปเสร็จแล้วเนาะ ไปทำการอัดคลิปแล้วก็ไปทำการดาวน์โหลดเพลงเสร็จแล้วเนาะก็ให้เพื่อนนะทำการเข้าสู่ขั้นตอนการตัดต่อแล้วเนาะก็กดรูปตัวโบทนี้นะครับผมที่เป็นสีฟ้านี้เนาะ กดเข้าไปนะครับผมให้เพื่อนนะครับทำการเลือกวิดีโอนะครับที่เราได้ไปทำการอัดคลิปมาเนาะผมจะเป็นตัวนี้นะผม ก็ถ้าพูดเร็วพูดช้าอะไรไปนะก็ขอกราบอภัยนะผมถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็หลังจากที่ได้นี้มาใช่ไหมครับผมจะทำการเพิ่มเสียงเพลงก่อนเลยเนาะ ก็กดที่แถบสีเทาด้านล่างนะครับผมที่เป็นรูปตัวบวกเนาะ กดไปแล้วก็กดรูปไฟล์นะครับผม นะผมแล้วก็ไปเลื่อนนะครับ คลิปนะครับที่เราได้ทำการโหลดมาเนาะหรือว่าจะเป็นคลิปต้นเสียงเพลงเนาะ กดสีแดงก็กดไปแล้วกดสีแดงเนาะ เพลงก็จะขึ้นมาแล้วนะผม หลังจากนั้นครับผมให้เรานะทำการไปหาจังหวะนะครับผมที่ไอ ชุดไก่เราเนี่ยทำการเต้นเนาะ ผมจะเป็นจังหวะนี้นะผม นะที่มันกำลังจะยกมือเนาะ เพื่อนๆนะทำการกดตัดข้างหน้าออกเลยเนาะผม ก็จะได้อย่างนี้เนาะ แล้วเพื่อนๆนะทำการ เลือกหาตอนที่มันกำลังเอามือขึ้นเนาะ ครับผมของผมจะเป็นจังหวะนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆครับทำการกดตัดเลยเนาะ จากนั้นครับผมให้เพื่อนๆนะครับทำการไปหาครับจังหวะ ที่คาบุกินะครับผมได้ทำการใช้มืออย่างนั้นเหมือนกันเนาะน่าจะผมจะเป็นจังหวะนี้ นะครับผมนี่เนาะจังหวะนี้แล้วเพื่อนนะครับทำการกดตัดแล้วก็กดลบส่วนหน้าไปเลยเนาะ ก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับผม แล้วถ้า เห็นวิดีโอนี้มันใหญ่ไปเนาะให้เพื่อนนะครับทำการ กด เลื่อนแถบด้านล่างเนาะ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับผม แล้วก็กดรูปแล้วก็กด1:1เนาะ ขนาด1:1นะผมแล้วต้องการนะเอานิ้วซูมเนาะ นิ้วซูมเข้าไป แล้วก็เลื่อนนะครับไปหา เจ้าตัวละครของเรานั่นเองเนาะ คาบุกิก็ทำด้วยเหมือนกันเนาะ แต่ผมแนะนำนะครับให้เรารับทำก่อนเนาะก่อนที่เราจะตัดเนาะ ให้เราทำก่อนนะผม นะผมก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับผม แล้วส่วนของคาบุกินะผม นะครับที่มันเอามืออย่างนี้เนาะ ถ้าทำการกดตัดเนาะ ส่วนที่มันเอามือขึ้นอยู่เนาะ แล้วส่วนที่มันไม่ได้เอามือขึ้นนะครับผมให้ดักบัตรลบทิ้งไปเลย นะครับผม ให้เพื่อนนะทำการขยายเนาะเพื่อมันจะได้กดง่ายขึ้นนะผมแล้วก็ ทำการนะครับกด slow เนาะ แล้วที่กด slow ได้นะครับต้องกดที่แถบของวิดีโอตัวนี้ก่อนแล้วก็กดนี้เนาะรูปตัวนี้เนาะ แล้วผมจะขึ้นลูกศรให้นะแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดอันแรกนะผม นะครับแล้วก็เลื่อนไปถอยหลังไปเนาะ แล้วจะการ slow ให้เรานะผม slow เท่าไหร่ก็ได้นะผม เนาะ แล้วเพื่อนนะก็ลองเปิดฟังดูเนาะว่ามันจะตรงจังหวะของเพลงไหมถ้าไม่ตรงนะผมก็เดี๋ยวผมจะสอนนะว่าปรับยังไง เดี๋ยวเปิดดูครับ อันนี้นะครับมันเร็วไปเนาะสำหรับตัวชุดไก่ของเรา แล้วพอเราทำการ กด slow คลิปชุดไก่เนาะโดยที่กดเหมือนคาบุกิเลยตรงนี้เนาะ แล้วกดอันแรกเนาะ แล้วก็กด slow ไปเนาะ ลองดูหาไปเรื่อยๆนะผมว่ามันจะตรงจังหวะเมื่อไหร่เนาะ ก็ลองทำดูไปด้วยเนาะ อันนี้ก็ช้าไปเนาะก็ทำการหาไปเรื่อยๆนะผมว่าจะเป็นจังหวะไหน เนาะ จะได้ประมาณนี้เนาะก็จะเสร็จแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ เราก็ให้เราทำการกดตัด ไม่ได้กดตัดสิกดเพิ่มเอฟเฟกต์เนาะโดยที่เราทำการกดที่กระทาเนาะ กระทานี้นะครับผมกดเข้าไปเลย แล้วก็ให้เพื่อนๆนะทำการหาเอฟเฟกต์นะผมที่เราชอบเนาะ เพื่อนๆนะที่จะใส่สติกเกอร์นะให้กดรูปอมยิ้มตัวนี้นะแต่ผมจะชี้ให้ แล้วก็ให้ต้องการนะครับเลือกหาเนาะ มันจะโหลดนานนิดนึง เสร็จละ ให้ต้องการครับเลือกหาตามใจที่เราชอบเนาะ เนี่ยผมจะใส่เป็นอันนี้เนาะ เนี่ยจะตัวอักษรภาษาจีนเนาะ ผมจะใส่เป็นตอนที่คาบุกิกำลังจะเปลี่ยนชุดเนาะ คาบุกิเปลี่ยนชุดแล้วผมจะใส่เนาะ ผมจะใส่ให้ดู ผมจะใส่เป็น นี่นะ ใส่ตรงนี้เนาะ ใส่ตรงไหนก็ได้ครับผมตามใจชอบเลย นะครับผม แค่นี้ครับคลิปเราจะเสร็จแล้วเนาะสำหรับใครที่ จะใส่ เพิ่มเติมก็ได้นะผมแล้วแต่เลยเนาะ ก็คลิปนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะผม ว่าแล้วว่ามันง่ายนะ คลิปพวกนี้นะผมใครอยากให้ผมนะครับสอนคลิปไหนนะผมสามารถแท็กผมได้ใน TikTok เนาะแต่ผมขึ้นรูปให้ ก็ไปแท็กผมมาได้เนาะไปกดติดตามผมแล้วก็แท็กผมได้แล้วผมจะสอนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้แล้วผมก็ขอกราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำการทำคลิปต่อไปด้วยนะผมถ้าคลิปนี้ครับมีข้อผิดพลาดหรือว่าเสียงเบาไปก็ขออภัยนะครับผมพอดีว่าผมสั่งไมค์มาแล้วครับแต่ไมค์ยังไม่ถึงเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไปทำตามกันด้วยนะครับผมแล้วถ้าทำเสร็จแล้วนะครับผมก็อย่าลืมแท็กผม TikTok ด้วยเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบายเท่านี้เนาะ